วันนี้เรามี partner ในการออกกำลัง ก้อยรัชวินนะฮะ
เป็นเกียรติสำหรับก้อยมากนะคะ ได้มาวิ่งข้างๆ
อ่า
ผู้ชายที่รูปร่าง ดีและฮอต
อ่า อ่า
คนหนึ่งในตอนนี้
โอ้แฟนคุณไม่ฮอตเลยแฟนคุณหุ่นไม่ดีเลยเออ
<laughs> จ้ะ
ภาพในโซเชียลอะที่เป็นข่าวอะใช่ไหมที่มีการเปรียบเทียบอะทำให้เราเสียใจไหม
ค่ะ ไม่นะเราขำมากกว่าเรารู้สึกว่าแบบ
เออ เออ
ก็รูปก็คือรูป ไม่จำเป็นต้องแก้ข่าวอะไรก็รู้สึกว่า
เออ
ก็เดี๋ยวเขาเห็นตัวจริงแล้วเขาก็รู้เองแหละ
เออ
บางทีอาจจะเป็นแบบเป็นกล้ามก็ได
อืมอื้มอืม
อะไรอย่างงี้
เวลาคนว่าอ้วนอย่างผู้หญิงเนี่ยเขาจะโกรธกันไหมแต่พี่
ไม่น่าจะโกรธนะ แต่ว่าอาจจะรู้สึกแบบ อุ๊ยไม่เอาไม่พูดว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บไปเป็นปมในใจ
เออเออ
แล้วทำให้เรามีแรงฮึดว่า
เออ
โอเค เธอว่าฉันอ้วน เดี๋ยวฉันจะผอมให้ดู
อ้วนสุดนี่กี่โล
ถ้าในชีวิตนะคะ ประมาณ 48
โอ้
48
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ 44 43 44 ขึ้นขึ้นลงลง
เอาลงยังไงน้ำหนัก
แต่ก่อนเป็นคนตัวเล็ก
ครับ
แล้วก็คิดเสมอว่าฉันโชคดีจังเลยที่ฉันตัวเล็ก เพราะฉะนั้นกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนก็จะกิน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 
อย่าบอกนะว่าตูนก็กินด้วย
พี่ตูนเนี่ยเป็นข้อยกเว้น เพราะว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายหนัก มีวินัยแล้วก็เมตาบอลิซึมดีเพราะฉะนั้นเขาทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ครับ อืม อ่า
แล้วคนที่บอกว่าโหพี่ตูนไม่ค่อยทานอะไรเลย ก็แย่งกินเปล่าเลยจ้ะ
อ่า
พี่ตูนกินเยอะมาก เยอะที่สุด
แต่พี่เห็นว่าเขามีซิกแพคอะหมายถึงว่าร่างเขาแห้ดูเหมือนคนไม่มีจะกินอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ จริงๆกินกันหนักมาก แต่ทีนี้พอเราอายุมากขึ้น แตะ 30 ปุ๊บรู้เลยว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไประบบเผาผลาญ
อืม
มันแย่ลงเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนรักการกิน
อ่า
เราเป็นคนชอบกิน เราก็ต้องหาวิธีที่จะเอามันออก
อ่า
เผาผลาญมัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย
อ่า อ่า
หรือว่ามื้อที่เรามื้ออยู่กินหนักแล้วมื้อต่อไปอยู่จะกินอะไรที่มันชดเชย อย่างเช่นผัก
อืม
ผลไม้
อืม
ถ้าข้าวก็เป็นข้าวสีน้ำตาล
อืม
เป็นโฮลวีตเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือชดเชยกันไป
อ่า แล้วเราดูแลเรื่องสิ่งที่เอาเข้าเอาออกในร่างกายยังไงบ้าง
แต่ก่อนเนี้ยเรามีความเข้าใจแบบผิดๆ
ครับ
วิธีการลดความอ้วนของเราก็คือแค่ไม่ทานอาหาร
อืม
ซึ่งพอเราโตขึ้นมาเรารู้ว่ามันผิด เพราะว่าสิ่งที่คุณทานเข้าไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไขมันเป็นของเสียในร่างกายทุกอย่างมันยังสะสมอยู่
อืม อืม
แล้วคุณก็ไม่ได้เอามันออกไป
อ่า
มันกลายเป็นสิ่งที่แบบนอกจากจะเป็นของเสียแล้วอะทำให้สุขภาพไม่ดีทำให้ผิวพรรณไม่ดีด้วย
อืม
คือพอตั้งแต่ทานแซนดี้มาเนี่ยขับถ่ายเป็นปกติดีมาก
ครับ
แล้วที่สำคัญคือผู้หญิงเนี่ยมี 3 อย่างตอนเนี้ยที่เป็นความต้องการในชีวิต 1 สุขภาพดี
คือ หนึ่ง อ่าสอง
2 หุ่นดี
อ่า
และ 3 คือผิวพรรณดี
อ่าทีนี้ไอ้หนึ่งซองมันจะมีไฟเบอร์เท่ากับอะไรนะ
ผัก
อืม
เท่ากับผัก 7 กิโล แล้วก็เป็นคนไม่ชอบทานผักด้วย พอทานแซนดี้มันเหมือนกับ อุ๊ย นี่เราทานผักไป 7 กิโลแล้วนะ
อืม
เออ มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนไม่ชอบกินผักอย่างเรา
ส่วนเรื่องหน้าท้องยังไงอ่ะ
อ่ะคุณรู้ไหมว่าทำไมคนท้องผูกผิวไม่ดี รู้ไหมว่าทำไม
เพราะว่าจำไม่ได้
เพราะว่าเวลาที่ เราไม่ได้ขับถ่ายของเสียออกไปอ่ะ
อืม
ผลที่เกิดขึ้นคือออกมาจากผิวหน้าของคุณ
เออ
ผิวพรรณไม่ดีเป็นผดเป็นผื่นเป็นสิวเป็น
เออ
นู่นนี่นั่น แต่การทานแซนดี้เนี่ยมันช่วยทำความสะอาดลำไส้ใหญ่ของคุณ
เออ
แล้วมีพรีไบโอติกนางจะช่วย เอาจุลินทรีย์ที่เสียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ออกไป
เออ
แล้วเพิ่มจุลินทรีย์ดีๆ มาช่วยย่อยสลายสิ่งของเน่าเสียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ของเรา
อ่ะ
ทำให้ you ขับถ่ายดีแล้ว you ก็จะมีผิวพรรณที่ดีตามมา
คือเคล็ดลับของก้อยนะ
Yes sir
ทุกท่านแซนดี้
อือฮึ
ทีกเทชกคน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ช่วยลดหน้าท้องแล้วก็ล็อกไขมัน แล้วก็burn ไขมันเก่าที่มันสะสมไว้ให้หมดไป
อืม ทั้งบล็อกไขมันและ burn ไขมัน
ต้องอยากชิมไหมทานเข้าไปเนี่ย จะเข้าในวิธีคือ 6-8 ชั่วโมงหลังจากนั้น
อืม
แล้ว you จะไม่ปวดท้องก่อนด้วย เพราะว่าอันนี้มันแบบ
เออ
pure มาก
ครับอันนี้ก็เหมือนกับ เป็นอะไรที่เหมาะกับผู้หญิง
ๆอ๋อ
แต่ผู้ชายก็ทานได้ หน้าท้องลดเร็ว block and burn ดีดี
แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยที่สำคัญ
เออ
นี่รู้สึกว่าตัวเองแบบ
เอาเป็น mixed berry มี African mango มีเชอร์รี่
ใช่แอส
แล้วก็มี wheatgrass ด้วย
ถ้าเกิดว่าอยากจะดูแลเรื่องระบบขับถ่าย อยากจะดีท็อกซ์
ครับ
ทานก่อนนอน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าจะอยากจะให้ช่วยให้burn เวลาออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้นเนี่ย
อืม ทานตอนเช้า
ทานตอนเช้าก็ได้หรือว่าทานก่อนออกกำลังกายก็ได้
อืม
แล้วถ้าอยากจะให้ block and burn เรื่องของการรับประทานอาหาร
อืม ทานตอน
ทานก่อนทานอาหาร 15 นาที
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าสรรพคุณมันเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทานได้ถูกต้องตามที่เขาแนะนำอ่ะ แน่นอนว่ามันเห็นผลแน่นอน